ณ โรงเรียนเล็กๆ ในต่างจังหวัด บัว เด็กสาวเรียนดี ขยันขันแข็ง เป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด ส่วนเมย์เป็นเด็กสาวร่าเริง สดใส เป็นขวัญใจของทุกคนในห้อง แม้ต่างกันสุดขั้ว แต่ทั้งสองกลับกลายเป็นเพื่อนสนิทที่ขาดกันไม่ได้ พวกเธอช่วยกันเรียน ช่วยกันอ่านหนังสือ ฝันอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น บัวอยากเป็นครู ส่วนเมย์ฝันอยากเป็นนักร้อง ถ้าเมย์ได้เป็นนักร้อง บัวจะเป็นแฟนคลับคนแรก แล้วถ้าบัวได้เป็นครู เมย์อาจจะไปช่วยสอนร้องเพลงให้เด็กๆเอง คำสัญญาของวัยเยาว์ถูกกอดเก็บไว้ในหัวใจของทั้งคู่ ชีวิตที่เปลี่ยนไปตามเวลา หลังเรียนจบมัธยม เมย์ได้เข้าประกวดรายการร้องเพลงระดับประเทศ และกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ส่วนบัวต้องสอบแข่งขันเพื่อเป็นครู ด้วยฐานะที่ยากจนและภาระครอบครัวทำให้บัวไม่มีโอกาสได้เรียนต่อแบบเต็มที่ เธอต้องทำงานไปด้วย เรียนไปด้วย และค่อยๆห่างจากเมย์โดยไม่ตั้งใจ เมย์มีชื่อเสียง มีผู้คนห้อมล้อม เธอพยายามติดต่อบัว แต่บัวกลับตอบช้า บางครั้งก็เงียบหายไป เมย์เริ่มรู้สึกว่าบัวเปลี่ยนไป จนวันหนึ่ง ข่าวในโซเชียลแชร์ข้อความจากคนแอบอ้างว่า เป็นเพื่อนเก่าบัว กล่าวหาว่าบัวเคยพูดจาดูถูกเมย์และอิจฉาความสำเร็จของเธอ เมย์ไม่พูดอะไร แต่ในใจก็เริ่มมีรอยร้าว วันที่โลกทั้งใบพังทลาย แม่ของบัวป่วยหนักและเสียชีวิตในเวลาไม่กี่เดือน บัวต้องลาออกจากงาน กลับมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งเลี้ยงตัวเองและน้องชาย ที่ยังเรียนไม่จบหนี้สินท่วมหัว ไม่มีใครยื่นมือช่วย เธอสมัครงานทุกที่ จนกระทั่งมีคนรับเธอเป็นแม่บ้านค่ายเพลงใหญ่ในกรุงเทพ โดยที่เธอไม่รู้ว่า ค่ายนั้นเป็นของเมย์วันแห่งความจริง บัวสวมชุดแม่บ้าน เก็บกวาดห้องอัด เสียงจากในห้องดังขึ้น ช่วยเอาน้ำให้หน่อยค่ะ บัวเปิดประตูเข้าไป พร้อมแก้วน้ำในมือ แล้วหยุดชะงักเมื่อสบตากับเมย์ทั้งคู่จ้องกันนิ่ง ความเงียบแน่นขนัดในห้องอัดเพลง บัว ใช่บัวจริง ๆ ใช่ไหม เมย์ถามเสียงสั่น บัวยิ้มจางๆ ใช่จ้ะ เรายังอยู่ตรงนี้ เมย์พุ่งเข้าไปกอดเพื่อนทั้งน้ำตา ทำไมไม่บอกเมย์ทำไมต้องอยู่แบบนี้ เมย์เป็นนักร้องดังมีทุกอย่าง ส่วนเรามีแค่ความเงียบกับชีวิตที่ไม่มีใครอยากฟัง บัวพูดเสียงเรียบ ไม่ใช่ เมย์รอคำพูดจากบัวเสมอ แต่บัวหายไป เมย์น้อยใจ คิดว่าบัวไม่เห็นความสำคัญ บัวน้ำตาไหล เราไม่อยากให้เมย์อายที่มีเพื่อนจน เราเลือกถอยห่าง ทั้งคู่ร้องไห้ในอ้อมกอดกัน ราวกับล้างรอยแผลที่ฝังลึกมาหลายปี เริ่มต้นใหม่ด้วยมือของกันและกัน เมย์ไม่ยอมให้บัวกลับไปลำบากอีก เธอส่งบัวกลับไปเรียนครูจนจบ และออกทุนเปิดห้องเรียนดนตรีให้บัวในโรงเรียนชนบทแห่งหนึ่ง เวลาผ่านไป บัวกลายเป็นครูที่เด็กๆรัก และเมย์ก็กลับมาทำเพลงเพื่อสังคมมากขึ้น พวกเธอทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชน สานฝันที่เคยวางไว้ให้กลายเป็นจริง บทสรุปของเพื่อนแท้ ในวันครบรอบ 10 ปีของโรงเรียน บัวและเมย์จัดกิจกรรมดนตรีและความฝัน ให้เด็กๆและผู้ปกครองได้เข้าฟัง บนเวทีเล็กๆ กลางลานดิน เด็กนักเรียนร้องเพลงที่แต่งขึ้นจากชีวิตของครูบัว ข้างเวที เมย์ยืนฟังด้วยรอยยิ้ม พร้อมน้ำตาในดวงตา บัว เมย์ขอโทษที่เคยห่างไป แต่เมย์ไม่เคยลืมเราเลย บัวยิ้มตอบ เพื่อนแท้ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันทุกวัน แค่เมื่อถึงวันที่ล้ม เรายังมองหาเขาแล้วเจอ เท่านั้นพอแล้ว
เป็นยังไงกันบ้าง เรื่องราวของละครสั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบ เดี๋ยวจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้กับพี่ๆน้องๆ ได้ติดตามกันจ้า